ขอต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ หรือในนามของปี สองพันสิบแปด เรียกว่าเราได้ผ่านพ้นปี สองพันสิบเจ็ด มาอย่างเต็มตัว และนี่น่าจะเป็นการก้าวเข้าสู่อนาคตอย่างแท้จริง ทาง Channel FaceAnime ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีครับ เอาล่ะ ไหนๆก็ผ่านปีเก่ามาแล้ว สถานีถัดไปก็คงจะหนีไม่พ้นอนิเมะจากซีซั่น Winter ที่บอกได้เลยว่าซีซั่นนี้มันไม่ธรรมดา นอกจากจะมีเมะภาคต่อที่เยอะแล้ว ก็ยังมีเมะหลายเรื่อง หลายสไตล์ ถือว่าเป็นการเปิดประเดิมแรก ได้สวยงามของปีนี้ ก่อนเมะในซีซั่น Winter จะฉายกันเกือบหมด ผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมารู้จักกับ เจ็ด เรื่อง ที่น่าสนใจจากภายในซีซั่นนี้ ถ้าอย่างนั้น FaceAnime Presents เจ็ด เรื่องอนิเมะที่น่าสนใจจากภายในซีซั่น Winter ปี สองพันสิบแปด บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่การจัดอันดับแต่อย่างใด เป็นเพียงแค่การแนะนำคร่าวๆเท่านั้น ส่วนการจัดอันดับก็จะทำเป็นอีกคลิปแยกไว้ต่างหาก หลังจากที่เมะทุกเรื่องฉายจบเกินครึ่งเรื่องแล้ว แล้วเราค่อยมาจัดอันดับกันอีกทีหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นก็ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ Overlord ซีซั่นสอง มาได้สักทีกับ Overlord ซีซั่นสอง หลังจากทำให้แฟนๆลุ้นว่าจะมีภาคต่อหรือไม่ และก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า Overlord จะมาอย่างแน่นอนภายในซีซั่น Winter ปี สองพันสิบแปด ก่อน Overlord จะประกาศข่าวการสร้างภาคต่อ ก็มีข่าวลือหนาหูว่าเรื่องนี้จะไม่มีภาคต่ออย่างแน่นอน และก็ได้มีหลายคนโยงไปเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง และก็ได้หาหลักฐานมาประกอบความชี้ชัด ว่าไม่มีทางที่อนิเมะอย่าง Overlord จะมีภาคต่อ หรือได้ไปต่อในรูปแบบของแอนิเมชันจนทำให้หลายคนเริ่มตัดใจจากภาคต่อเรื่อง Overlord เพราะอะไรหลายๆอย่างมันก็มัดรวมเหตุผล และชี้ถึงความน่าจะเป็นที่ Overlord จะ say no เรื่องภาคต่ออย่างแน่นอน แต่ใครจะไปรู้กันว่าเหรียญที่ถอยออกมาจะเป็นหัวหรือก้อย หรือลูกเต๋าที่ถอยออกมามันจะเป็นหน้าอะไร และ Overlord คือผลของความคาดคะเนที่พลิกล็อก เพราะมันได้ประกาศสร้างภาคต่อ และทำลายทุกเสียงข้อรหาที่นินทา และฟื้นคืนชีพกลับมาในชื่อของ Overlord ซีซั่นสอง และอีกไม่นานเกินรอ เหมือนสั้นเพียงแค่หายใจ ที่เราจะได้ดู Overlord ซีซั่นสอง แฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาด Violet Evergarden และนี่น่าจะเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดมากที่สุดใน list นี้ และก็ขอแอบอวย แล้วให้กำลังใจอยู่ห่างๆก็แล้วกัน กับอนิเมะภาพงาม หรือว่าที่ The Best of Anime ภาพสวยแห่งปีนี้ แล้วทำไมคุณไม่ลองมาทำความรู้จักกับมันล่ะ กับ Violet Evergarden คุณภาพการันตีซึ่งผลงาน และผลงานการันตีซึ่งคุณภาพ และนี่คือผลงานชิ้นโบแดงอีกหนึ่งเรื่อง ก่อนที่ Violet จะมาเป็นอนิเมะก็ได้ผ่านหลายเวทีในการประกวด และได้รับรางวัลมาอย่างไม่น้อย จนกระทั่งได้กลายมาเป็นอนิเมะและอยู่ภายใต้การดูแลของเกียวแอนนี้ ที่บอกได้เลยว่านี่มันโคตรจะสุดยอดชัดๆ เพราะชื่อนี้การันตีซึ่งผลงานคุณภาพ ซึ่งดูจากตัวอย่างแล้วก็น่าจะรู้ว่า Violet มันไม่ธรรมดาจริงๆ และเหตุผลข้อไหนล่ะทำไมคุณถึงต้องพลาดเรื่องนี้ Violet Evergarden ดากาชิคาชิ เป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะมีภาคต่อเลยด้วยซ้ำแต่มันก็ดันมีภาคต่อซะงั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ความผิดคาดของผมทำให้เรื่องนี้มีภาคต่อ ดากาชิคาชิอาจจะไม่ใช่เมะที่โด่งดังในไทยอะไรมากมาย น้อยคนละที่จะรู้จักเรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุมันคือแนว slice of life ด้วยล่ะ ที่คนไทยไม่ค่อยชอบกัน แต่ในความคิดของผมหรือ my opinion คิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะดู hard sell เกินไปหน่อย หรือขายของเยอะเกินไป ก็อย่างที่เรารู้กันว่าดากาชิคาชิมันคือเมะเกี่ยวกับขนม การกล่าวถึงขนมจึงไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไร แต่ดูเหมือนทีมงานจะไม่รู้จักคำว่า limit หรือระดับแห่งความพอดี แถมเรื่องนี้จะออกในโทน love comedy เลยก็ไม่ใช่ หรือจะไปให้สุดทางในโทน comedy เลยก็ไม่ใช่ เหมือนอยู่ตรงกลางระหว่างสองทางแยก ที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี มันเลยเป็นผลงานก้ำก้ำกึ่งกึ่งแต่ว่าภาคสองก็อยากจะเชียร์ออกมาทาง love comedy ซะมากกว่า เพราะรู้สึกว่าเสียดาย character ตัวละครหญิงเรื่องนี้ และก็แอบได้ยินมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงทีมงานและสตูดิโอในการผลิต และแน่นอนว่า character design ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน แต่เท่าที่ดูมามันก็ยังคงเค้าโครงเดิมอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดูคมเหมือนภาคแรกเท่านั้น และเราก็คงต้องมารอดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นี้ มันจะทำให้เรื่องนี้ได้ไปในทางที่ดีขึ้นกว่านี้หรือไม่ จุติอีกครั้งกับภาคสองมาสานต่อความมันที่ค้างคากับเมขวัญใจใครหลายคน และเรียกร้องให้มันกลับมา สาวกเตรียมเฮได้เลย นอกจากแอนิเมะภาคต่ออย่าง Overlord ในซีซั่น Winter แล้ว ลำดับถัดไปก็คงจะเป็นนานัสึหรือศึกตำนานเจ็ดอัศวิน ที่เราคุ้นเคยในชื่อไทย และการกลับมาครั้งนี้คือการกลับมาสานต่อเรื่องราวของภาคแรก นอกจากการสานต่อเรื่องราวของภาคแรกในภาคต่อแล้ว ก็ยังมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ ได้ประหลาดใจกันเล่น ถึงการประกาศสร้างอนิเมะฉบับ movie ที่จะฉายในฤดูร้อน และที่สำคัญมันจะมาในปีนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆช็อกเป็นว่าเล่น และส่วนภาคสองก็จะฉายในวันที่ สิบสาม นี้ แฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาด สิบแปด ปีกับซากุระภาคต่อ แม้จะพูดไงดีล่ะ ไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะกลับมาทำภาคต่อ และผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ ไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะมีต่อด้วยล่ะ แต่เมื่อมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วนะ ซากุระคือเมะจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และได้ฉายจบไปเมื่อปี สองพัน ในจำนวน เจ็ดสิบ ตอนจบ และถ้าเรานับจากปี สองพัน ที่เรื่องนี้ฉายจบถึงปี สองพันสิบแปด ที่เรื่องนี้จะฉายภาคต่อก็คงจะได้ประมาณ สิบแปด ปี ที่ซากุระหายไปจากจอในเวอร์ชันทีวีซีรีส์ที่มันนานเกินจนไม่แน่ใจแล้วว่ายังมีคนจำเรื่องราวภาคก่อนๆได้หรือไม่ งานนี้ก็คงต้องมีการย้อนความกันหน่อยละสำหรับภาคนี้ก็จะตามหาว่าใครคือคนร้ายที่ทำให้การ์ดว่างเปล่าและค้นหาตัวการ ขอเบรกเรื่องราวไว้แค่นี้ดีกว่า อยากจะให้ไปตามต่อในซากุระกับภาคใหม่ที่กำลังจะมาถึง ก่อนที่ list นี้จะกลายเป็นเมภาคต่อที่ควรดูในซีซั่น winter เรามาทำความรู้จักกับบิสเลตกันดีกว่า ว่าเรื่องนี้มันพิเศษยังไง สำหรับความประทับใจแรกของผม คงจะเป็น character design ที่มันชวนให้คิดถึงเมเรื่องหนึ่งซะเหลือเกิน ใช่ครับ ผมกำลังหมายถึง Guilty Crown และไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่างานนี้ได้อาจารย์ที่ออกแบบ character design จาก Guilty Crown มาออกแบบให้เรื่องนี้ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เรื่องนี้จะมีกลิ่นอายของความเป็น Guilty Crown อยู่ภายในเรื่อง และก็หวังว่าเรื่องนี้มันจะทำได้ดีแหละนะ ยูรุแคม ผ่านเรื่องแย่ตลอดปีเก่ามาทั้งที ขอไม่คิดอะไร และผ่อนคลายกับเมแนว Chill of Life กันดีกว่า ชิลๆและเบาสบายไปกับยูรุแคมกับเมแนวเนื้อเรื่องเข้าใจไม่ยาก แต่สนุกและการดำเนินเรื่องแบบช้าๆชิลๆเรื่อยๆฮ่าๆนี่น่าจะเป็นแนว Chill of Life อีกหนึ่งเรื่องภายในซีซั่นที่น่าสนใจ และอยากจะแนะนำเผื่อใครอยากจะดูอะไรเบาๆบ้าง จะพูดว่าเมแนวนี้สิ่งที่ไม่สำคัญก็คงจะเป็นเนื้อเรื่อง เพราะมันเน้นขายการดำเนินเรื่อง และฉากเรียกเสียงหัวเราะจากภายในเรื่องซะมากกว่า ซึ่งเอาตรงๆเมแนว Chill of Life เกือบทั้งหมด มันก็ไม่ค่อยจะมีเนื้อเรื่องกันหรอก เช่นเดียวกันกับแก่นของเรื่อง ซึ่งเมแนวนี้มันก็ไม่ค่อยมีกัน เพราะสิ่งที่มันขายก็คงจะเป็นการดำเนินเรื่อง และมุกตลกจากภายในเรื่อง และผมก็เชื่อว่าผลงานเรื่องนี้น่าจะทำให้ใครหลายคนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ก่อนจะจากกัน ผมขอถามอะไรสักหน่อย คุณรอเรื่องไหนมากที่สุด และเพราะว่าอะไร และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่หมดหน้าที่ของผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ